นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา ความหมายนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา นวัตกรรมหมายถึง ความคิด การปฏิบัติ หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีใช้มาก่อน หรือเป็นการพัฒนาดัดแปลงมาจากของเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้ทันสมัยและใช้ได้ผลดียิ่งขึ้น เมื่อนำนวัตกรรมมาใช้จะช่วยให้การทำงานนั้นได้ผลดีมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงกว่าเดิม ความหมายของนวัตกรรมการศึกษา นวัตกรรมที่จะช่วยให้การศึกษา และการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพสูงสุดกว่าเดิม เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ด้านนวัตกรรมการศึกษา และประหยัดเวลาในการเรียนได้อีกด้วย ในปัจจุบันนี้มีการใช้นวัตกรรมการศึกษามากมายหลายอย่าง ซึ่งมีทั้งนวัตกรรมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายแล้ว และประเภทที่กำลังเผยแพร่ เช่น หนึ่ง การเรียนการสอนที่ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน สอง การใช้แผ่นวีดิทัศน์เชิงโต้ตอบ สาม สื่อหลายมิติ สี่ อินเทอร์เน็ต ความหมายของนวัตกรรมการศึกษา นวัตกรรมทางการศึกษาหมายถึงการนำเอาสิ่งใหม่ซึ่งอาจจะอยู่ในของรูปแบบความคิด หรือการกระทำ รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์ก็ตามเข้ามาใช้ในการระบบการศึกษา เพื่อมุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มีอยู่เดิมให้ระบบการจัดการศึกษามีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทำให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เกิดแรงจูงใจในการเรียน และช่วยให้ประหยัดเวลาในการเรียน เช่น หนึ่ง การเรียนการสอนที่ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน สอง การใช้แผ่นวีดิทัศน์เชิงโต้ตอบ สาม สื่อหลายมิติ สี่ อินเทอร์เน็ต ความหมายของเทคโนโลยี เทคโนโลยีหมายถึงการใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในการแก้ปัญหา ผู้ที่นำเอาเทคโนโลยีมาใช้เรียกว่านักเทคโนโลยี เทคโนโลยีทางการศึกษาตามรูปศัพท์ เทคโนหมายถึงวิธีการ โลยีหมายถึงวิทยา หมายถึงศาสตร์ที่ว่าด้วยวิธีการทางการศึกษา ครอบคลุมระบบการนำวิธีการมาปรับปรุงประสิทธิภาพของการศึกษาให้สูงขึ้น เทคโนโลยีทางการศึกษาครอบคลุมองค์ประกอบ สาม ประการ คือ วัสดุ อุปกรณ์ และวิธีการ เป้าหมายของเทคโนโลยีการศึกษา หนึ่ง การขยายพิสัยของทรัพยากรของการเรียนรู้ สอง การเน้นการเรียนรู้แบบเอกัตตบุคคล สาม การใช้วิธีวิเคราะห์ระบบในการศึกษา การใช้วิธีระบบในการปฏิบัติหรือแก้ปัญหา เป็นวิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ว่าจะสามารถแก้ปัญหา สี่ พัฒนาเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษา วัสดุและเครื่องมือต่างๆที่ใช้ในการศึกษา หลักจิตวิทยาที่สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา ทฤษฎีจากกลุ่มพฤติกรรมนิยม นักจิตวิทยาการศึกษากลุ่มนี้ เช่น ชาเฟ่ วัตสัน พาสลอฟ ทอนไดค์ สกินเนอร์ ซึ่งทฤษฎีของนักจิตวิทยากลุ่มนี้มีหลายทฤษฎี เช่น ทฤษฎีการวางเงื่อนไข ทฤษฎีความสัมพันธ์ต่อเนื่อง ทฤษฎีการเสริมแรง หนึ่ง ทฤษฎีการวางเงื่อนไข เจ้าของทฤษฎีนี้คือ ฟอสลอฟ กล่าวไว้ว่าปฏิกิริยาตอบสนองอย่างใดอย่างหนึ่งของร่างกายคนเราไม่ได้มาจากสิ่งเร้าอย่างใดอย่างหนึ่งแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น สิ่งเร้านั้นก็อาจจะทำให้เกิดการตอบสนองเช่นนั้นได้ ถ้าหากมีการวางเงื่อนไขที่ถูกต้องและเหมาะสม สอง ทฤษฎีความสัมพันธ์ต่อเนื่อง เจ้าของทฤษฎีนี้คือทอนไดค์ ซึ่งกล่าวไว้ว่าสิ่งเร้าหนึ่งหนึ่งย่อมทำให้เกิดการตอบสนองหลายหลายอย่าง จนพบสิ่งที่ตอบสนองที่ดีที่สุด เช่น กฎแห่งผล กฎแห่งการฝึกหัด กฎแห่งความพร้อม แนวคิดของทอนไดค์ นักการศึกษาและจิตวิทยาชาวเยอรมัน ให้ทฤษฎีแห่งการเรียนรู้ได้เสนอหลักการ ภารกิจของการสอนของครูไว้สองประการ และเสนอหลักการเบื้องต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการศึกษาไว้ห้าประการ ดังนี้ การกระทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง การทำให้เกิดความสนใจด้วยการจูงใจ การเตรียมสภาพที่เหมาะสมทางจิตภาพ คำนึงถึงเรื่องเอกัตตบุคคล คำนึงถึงเรื่องการถ่ายทอดทางสังคม แนวคิดของธอร์นไดค์ นักการศึกษาและจิตวิทยาชาวเยอรมัน ให้จำกัดความภารกิจของการสอนของครูไว้ สองประการคือ หนึ่ง ควรจัดเรื่องหรือสิ่งที่จะสอนต่างๆ ที่ควรจะไปด้วยกันให้ได้ดำเนินไปด้วยกัน สอง ควรให้รางวัลการสัมพันธ์เชื่อมโยงที่เหมาะสม และไม่ควรให้ความสะดวกใดๆ ถ้าไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงที่เหมาะสมขึ้นมาได้ ทฤษฎีการวางเงื่อนไข ทฤษฎีการเสริมแรง เจ้าของทฤษฎีนี้คือสกินเนอร์กล่าวไว้ว่า ปฏิกิริยาตอบสนองหนึ่งอาจไม่ใช่เนื่องมาจากสิ่งเร้าสิ่งเดียว สิ่งเร้านั้นๆ ก็คงจะทำให้เกิดการตอบสนองเช่นเดียวกันได้ ถ้าได้มีการวางเงื่อนไขที่ถูกต้อง แนวคิดของสกินเนอร์นำมาใช้ในการสอนแบบสำเร็จรูป หรือการสอนแบบโปรแกรมได้ สาม ทฤษฎีการวางเงื่อนไข ทฤษฎีการเสริมแรง การนำทฤษฎีการเรียนรู้ของกลุ่มพฤติกรรมมาใช้กับเทคโนโลยีการศึกษานี้ จะใช้ในการออกแบบการเรียนการสอนให้เข้ากับลักษณะดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง การเรียนรู้เป็นขั้นเป็นตอน สอง การมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม การได้ทราบผลในการเรียนรู้ทันที สี่ การได้รับการเสริมแรง ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบ คุณสามารถศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากลิงก์ที่แนบด้านล่างวิดีโอนี้ได้นะครับ